สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้เราก็มากับเว็บ kmm-th.com นะผมเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่อยากจะใช้งานตัวโปรแกรมนะผมก็ลองเข้ามาใช้งานกันดูได้นะฮะก็วันนี้นะผมจะมาสอนวิธีการปั้มไลค์รูปภาพ IG นะผมหรือปั้มถูกใจ IG นั่นเองนะฮะก็สำหรับตัวโปรแกรมของเว็บ KMM นะผมเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะผมสมัครสมาชิกฟรีนะฮะ ก็จะอยู่ด้านในตัวเว็บไซต์อย่างนี้นะผมจะลงชื่อเข้าใช้งานรหัสของผมนะฮะพอเราลงชื่อเข้าใช้งานมาแล้วนะผมก็หน้าตาของเว็บไซต์มันจะเป็นอย่างนี้นะผมก็คือจะมีข้อมูลของเราอยู่ด้านบนนะผมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะเพื่อมาหาหมวดหมู่และบริการที่เราจะเลือกใช้งานกันได้เลยนะผมก็ในตัวหมวดหมู่ที่เราจะเลือกนะผมจะเลือกเป็นบริการแนะนำของ IG นะฮะหลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่ได้แล้วเราก็มาเลือกบริการกันต่อเลยนะผมเราก็ต้องเลือกเป็นตัวปั้มไลค์นะผม มันจะมีปั้มไลค์แล้วก็ปั๊มผู้ติดตามนะฮะตรงนี้นะผมให้เราเลือกเป็นตัวปั้มไลค์นะผมจะเลือกเป็นตัวปั๊ม20 บาทต่อ 1,000 ไลค์อันนี้นะฮะหลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่และบริการได้แล้วนะผมขั้นตอนต่อไปเขาจะให้เราไปคัดลอกลิงก์ของโพสต์นะฮะผมก็จะไปที่ IG ของผมก่อนเลยนะกันนะผม ผมจะโพสต์เป็นรูปภาพอันนี้นะฮะ นี่ครับผมหลังจากนั้นเราก็กดคัดลอกลิงก์มาเลยครับผม นำลิงก์มาวางไว้ในช่องวางลิงก์ตรงนี้นะฮะแล้วเราก็มาเลือกปริมาณเลยนะผมจะเลือกเป็นปริมาณที่เขาแนะนำนะผมก็คือ 1,000 คนนะฮะก็ค่าบริการแค่เพียง20 บาทเท่านั้นนะผมเราก็กดสั่งซื้อได้เลยฮะ หลังจากที่เรากดสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะเด้งกลับมาที่หน้าแรกแบบนี้นะฮะให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะผมเพื่อมาเลือกเพื่อมาดูตรงนี้นะผม ก็อันนี้จะเป็นใบเสร็จของเรานะฮะถ้าเกิดว่ามันขึ้นแบบนี้แล้วนะผมก็แสดงว่าโปรแกรมนะผมเริ่มทำงานแล้วนะที่เหลือเราแค่รอยอดไลค์เด้งนะผม ก็ถ้าเกิดว่ามันขึ้นใบเสร็จอย่างนี้เท่ากับเราสั่งซื้อเสร็จสิ้นนั่นเองนะฮะ ก็ในตัวใบเสร็จจะแจ้งข้อมูลต่างๆของตัวโปรแกรมที่เราเลือกใช้งานไปทั้งหมดอยู่ด้านล่างตรงนี้นะผมแล้วก็จะมีเลขรหัสอันนี้นะฮะอันนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะผมในกรณีที่เกิดปัญหากับตัวโปรแกรมที่เราเพิ่งสั่งใช้งานไปนะผมเราสามารถนำเลขออเดอร์ตัวนี้ไปติดต่อกับ แอดมินของเว็บ KMM ได้นะผมให้เขาแก้ปัญหาให้เราได้นะฮะ ก็จะมีทั้งติดต่อผ่านไลน์ตรงนี้นะผมหรือว่าจะเข้าไปที่ขีด3ขีดตรงแท็กเครื่องมือตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาที่คำว่าติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้นะครับผม แล้วก็ต่อมานะผมสำหรับช่องทางการเติมเงินทุกอย่างเลยนะผมมันจะอยู่ในแถบเครื่องมือที่ซ่อนอยู่ตรงด้านมุมขวามือบนตรงนี้นะฮะมันก็จะหายากนิดหนึ่งนะผมช่องทางการเติมเงินก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะผมก็จะมาที่คำว่าเติมเงินตรงนี้เลยฮะ ก็จะมีช่องทางการเติมเงินครบทุกช่องทางเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะผม TrueMoney Wallet อั่งเปา Wallet บัตรเดบิตบัตรเครดิตใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะผม แล้วก็ต่อมานะผมก็จะมีแนะนำเพื่อนด้วยแล้วผมเราสามารถคัดลอกลิงก์ของตัวเราเองนะครับผมส่งไปให้เพื่อนเราใช้งานเพื่อรับอัตราค่าแนะนำ 5% ได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูที่ IG ของเราแล้วกันนะผมว่าตอนนี้ไลค์ขึ้นมาแล้วหรือยังนะผมเดี๋ยวผมขอรีสักรอบหนึ่งนะฮะ นี่นะครับผมยอดไลค์ก็ขึ้นมาแล้วนะผมก็ขึ้นมาเป็น 987 ไลค์แล้วนะฮะก็มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะผมจนกว่าจะครบนะครับผมสำหรับตัวโปรแกรมนี้นะฮะผมก็ใช้งานมานานแล้วนะครับผม ก็ทุกอันเลยนะผมที่มียอดไลค์เป็นพันเป็นร้อยอย่างนี้นะผมก็ใช้ตัวโปรแกรมของเว็บ KMM ทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็ตัวผู้ติดตามผมก็ใช้เหมือนกันนะครับผม ก็สำหรับตัวโปรแกรมนี้นะฮะมันก็จะมีการแจ้งเตือนปกตินะครับผมนี่ครับผมคนที่มากดไลค์เรานะผมก็จะมีการแจ้งเตือนให้เราแบบปกติเลยนะฮะตัว AI ของ Facebook ก็ไอตัว AI ของ IG ก็ไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับผม เราก็สามารถใช้งานกันได้เรื่อยๆเลยนะครับผมเนียนๆกันไปเลยนะฮะแต่กับเพื่อนๆคนไหนนะผมสนใจที่อยากจะใช้ตัวโปรแกรมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ